ตัวอย่างข้อสอบการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย Home School สำหรับผู้บริหารสถานศึกษาหากเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ข้อที่ หนึ่ง พรบการศึกษาแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กำหนดให้การศึกษาตามอัธยาศัยมีเป้าหมายหลักเพื่ออะไร ตอบขอ การเรียนรู้ตลอดชีวิตตามความสนใจและศักยภาพ ข้อที่ สอง หน่วยงานใดมีหน้าที่ในการรับรองหลักสูตรและควบคุมคุณภาพของการจัดการศึกษาแบบ Home School ตอบก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ข้อที่ สาม พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้กำหนดสิทธิของผู้ปกครองในการจัดการศึกษาไว้ในหมวดใด ตอบขอ หมวด สอง สิทธิและหน้าที่ของประชาชน ข้อที่ สี่ ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม ข้อใดคือสิทธิของผู้ปกครองในการจัดการศึกษาตาม อัธยาศัย Home School ตอบคอ มีสิทธิเป็นผู้จัดการเรียนรู้ให้บุตรได้ โดยอยู่ภายใต้การอนุญาตของรัฐ ข้อที่ ห้า สิทธิของผู้ปกครองในการจัดการศึกษาที่บ้าน Home School จะได้รับการคุ้มครองตามเงื่อนไขใดต่อไปนี้ ตอบขอ เมื่อแผนการจัดการเรียนรู้ได้รับอนุญาตจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึก ข้อที่ หก ข้อใดไม่ใช่สิทธิที่ผู้ปกครองพึงได้รับจากการจัดการศึกษาแบบ Home School อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ตอบคอ มีสิทธิไม่ต้องส่งบุตรเข้ารับการประเมินผลใดๆ ข้อที่ เจ็ด สิทธิของผู้ปกครองในการจัดการศึกษาที่บ้านมีจุดมุ่งหมายสำคัญที่สุดตามหลักการของพรบการศึกษาแห่งชาติคืออะไร ตอบคอเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับศักยภาพและบริบทของครอบครัว ข้อที่ แปด ผู้ปกครองที่จัดการเรียนรู้ในระบบ Home School มีสิทธิในข้อใดต่อไปนี้ตามบทบาทของหน่วยงานรัฐ ตอบขอได้รับคำแนะนำและการกำกับติดตามจากสำนักงานเขตพื้นที่ ข้อที่ เก้า ผู้ปกครองที่ต้องการจัดการศึกษาแบบ Home School ต้องดำเนินการอย่างไรเป็นอันดับแรก ตอบขอ ยื่นคำขออนุญาตต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ข้อที่ สิบ ในการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย Home School ผู้ปกครองสามารถจัดการเรียนรู้ให้บุตรได้ในระดับใดตามที่กฎหมายกำหนด ตอบคอทุกระดับตามการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อที่ สิบเอ็ด การศึกษาขั้นพื้นฐานตามพรบการศึกษาแห่งชาติครอบคลุมระยะเวลากี่ปี ตอบงอ สิบห้า ปี รวมอนุบาล สาม ปีถึงหมู่ หก ข้อที่ สิบสอง ในการจัดการเรียนรู้แบบ Home School ผู้ปกครองสามารถจัดการเรียนรู้ตามช่วงชั้นใดได้บ้าง ตามโครงสร้างหลักสูตรแกนกลาง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตอบขอ ช่วงชั้นที่ หนึ่ง ถึงช่วงชั้นที่ สี่ ข้อที่ สิบสาม หากผู้ปกครองจัดการเรียนรู้ให้บุตรตั้งแต่ชั้น ป หนึ่ง จนถึงม หก ได้อย่างต่อเนื่องจะต้องครอบคลุมระยะเวลากี่ปี ตอบขอ สิบสอง ปี ข้อที่ สิบสี่ ในการจัดการศึกษาแบบ Home School เด็กมีสิทธิเข้าร่วมการสอบระดับชาติเช่น อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต หรือไม่ ตอบขอ มีสิทธิหากผู้ปกครองประสงค์เข้าร่วมและแจ้งความประสงค์ต่อสำนักงานเขตพื้นที่ ข้อที่ สิบห้า การสอบ อาร์ ที ป หนึ่ง และ เอ็น ที ป สาม มีความหมายอย่างไรในระบบ Home School ตอบคอ เป็นทางเลือกในการวัดพัฒนาการเด็ก หากผู้ปกครองสมัครใจ ข้อที่ สิบหก ผู้ปกครองที่จัด Home School ต้องดำเนินการอย่างไร หากต้องการให้บุตรสอบโอเน็ต ตอบขอ ยื่นความประสงค์ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อจัดสถานที่สอบให้ ข้อที่ สิบแปด ในแง่นโยบายการประกันคุณภาพการศึกษา หน่วยงานรัฐควรดำเนินการอย่างไรกับ Home School ที่ไม่เข้าสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ตอบขอ แนะนำแนวทางการประเมินผลทางเลือกที่เทียบเท่ามาตรฐาน ข้อที่ สิบเก้า ข้อใดคือแนวทางที่ผู้บริหารควรใช้เมื่อต้องเสนอแนะผู้ปกครอง เกี่ยวกับ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ในระบบ Home School ตอบขอ สนับสนุนให้เข้าสอบเพื่อเทียบเคียงกับมาตรฐานระดับชาติ หากพร้อม ข้อที่ ยี่สิบ การประเมินผลผู้เรียนในระบบ Home School ควรมีลักษณะอย่างไร ตอบคอ ประเมินจากการเรียนรู้ตามแผนที่ผู้ปกครองกำหนด ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้บริหารควรแนะนำผู้ปกครองที่ต้องการจัด Home School อย่างไรเกี่ยวกับการวางแผนการเรียนตามระดับชั้น ตอบคอ วางแผนแบบยืดหยุ่นแต่ต้องเทียบเท่าช่วงชั้นในหลักสูตรแกนกลาง ข้อที่ ยี่สิบสอง ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ จุดเด่นของการศึกษาตามอัธยาศัย Home School ตอบคอมีมาตรฐานเดียวกับการศึกษาระบบโรงเรียน ข้อที่ ยี่สิบสาม การจัดการศึกษาโฮมสคูลต้องดำเนินการสอดคล้องกับหลักสูตรใด ตอบกหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อที่ ยี่สิบสี่ ระยะเวลาในการอนุญาตจัดการศึกษาแบบโฮมสคูลจากสำนักงานเขตมีอายุเท่าใด ตอบค สาม ปี ข้อที่ ยี่สิบห้า บุคคลใดสามารถดำเนินการจัดการศึกษาแบบโฮมสคูลได้ตามกฎหมาย ตอบขอ ผู้ปกครองโดยชอบด้วยกฎหมายของเด็ก แล้วคอยพบกับ อี พี ต่อไป หากเห็นว่ามีประโยชน์กรุณาส่งต่อให้เพื่อนของคุณด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านสอบผ่าน สวัสดีค่ะ